สวัสดีครับ และตอนนี้นะครับทุกๆคนนะครับ ก็กลับมาอยู่กับครูกาย และ
และน้องสมายเองครับ
อ่าและน้องสมายนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราก็กลับมารีวิวของเล่นกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในรอบนี้นะครับพวกเรานะครับแต่งตัวแบบว่าสีคนละสีกันเลย น่าจะเป็นครั้งแรกเลยเนาะที่เราแต่งตัวกันแบบว่าสีตัดกันขนาดนี้ อ่า มันมีที่มาที่ไปไหมว่าทำไมเราต้องแต่งตัวขนาดนี้กันด้วย
ก็มาสไรเดอร์บิลและบิดสีแดงและแท้งสีน้ำเงินไงครับ
เออ ก็จริงของเรานะ วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นในซีรีส์ Mask Rider Build กันอีกแล้ว อ่า และบิดแท้งเนาะ และบิดมันสีแดง แท้งสีน้ำเงิน ก็ตรงกับพวกเราพอดีเลย อ่า ก็ดีมากๆเลย ตรงตาม อ่า ธีมที่เราวางแผนกันไว้ ซึ่งชุดนี้นี่ถ้าใครดูจากคลิปที่แล้วนี่ วันนี้เลือกสีแดง สีแดงมีคำว่า happy อย่างที่บอกเลย เหมือนคลิปที่แล้วเลย อ่ะ วันนี้เราจะเปลี่ยนจากรีวิวเข็มขัดนะครับ มาเป็นรีวิว DX Best Match Full Bottle อ่า ทั้งหมด สอง คู่ด้วยกันนะครับ คู่แรกนะครับก็จะเป็น อ่า Gorilla Diamond อ่า Best Match แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับก็จะเป็น Taka Gatling Best Match ครับ ซึ่ง Best Match อันเนี้ยเนี่ยมันจะเป็น อ่า Best Match ในช่วงต้นๆของเรื่อง ก็คือแบบว่าประมาณสักตอน สอง ตอน สาม เนี่ย ก็จะเริ่มใช้ อ่า อันนี้กันแล้ว แล้วก็เราก็จะไล่ไล่กันไปเลยครับ ไล่ตอนเลยว่าตอน สี่ ตอน ห้า ใช้อะไร ตอน หก ตอน เจ็ด ใช้อะไร เนาะ ไม่เนาะ อย่างนี้ดีกว่าไหม
ก็ดีเหมือนกันนะครับ
อ่า ดีกว่า โอเค แต่ว่าเท่าที่สังเกตมานี่ อ่า ซีกซ้ายนะครับ อ่า ไม่ใช่สิ อันที่เป็นช่องขวาเนี่ย ส่วนมากแล้วอ่ะ มันจะเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต อ่า อย่างเช่น กอริลลาเนี่ย เป็นสัตว์ แล้วก็ซีกซ้ายของตัวนี้ครับ มันจะเป็น อ่า เขาเรียกว่า element ของมันอะหรือว่าเป็นอาวุธ อันนี้ก็เป็น diamond แสดงว่ากอริลลา diamond นี่ก็คือกอริลลาเป็นสัตว์ diamond ก็คือเสริมความแข็งแกร่ง แล้วก็ Taka Gatling Taka นี่ก็เป็น อ่า นกเหยี่ยว อ่า ซึ่งมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น Gatling ก็เป็นอาวุธปืน มันก็คือเหยี่ยวบินบนฟ้าแล้วก็ยิงในระยะไกลนั่นเอง เออ ก็เข้าเข้ากันดีนะ แต่ละคู่ที่ best match เนี่ยก็เฮ้ยชอบ ชอบความที่เขาเอาแบบว่าสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตอะมาผสมกัน
เหมือนได้มาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ไปในตัวเลยนะครับ
ใช่ มันเป็นการเรียนวิทยาศาสตร์อย่างลงตัวนะ อ่าทำให้น้องๆนะคะ รู้จักคำว่าสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ ว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ เรื่องนี้ก็จะสอนให้เรารู้แบบนั้นเลยครับ โอเค เดี๋ยวเรานะครับ ไปทดลองกันเลยดีไหม
ดีเลยครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก Gorilla Diamond ก่อน เราต้องเขย่าขวดไหม ปึ๊บ เราใส่ถ่านมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะปั่นเลย แปลงเริ่ม อ่า ตอนนี้นะครับ เราอยู่ในร่างของ Gorilla Diamond แล้วนะครับ อ่า เป็น มาสไรเดอร์บิลด์ นะครับ ปั่นกันอีกที เราสังเกตไหมซีรีส์บิวเนี่ย อ่า ของเล่นเขาเล่นง่ายเนาะ
ก็จริงของครูกายนะครับ เล่นไปเล่นมาเนี่ยมีแต่ปั่นหมดเลยครับ
เออจริง ซีรีส์บิวเนี่ยมีแต่ปั่นอย่างเดียวจริงๆนะ ไม่มีลูกเล่นอะไรอื่นเลย มีแต่ปั่น แต่ว่าตอนท้ายๆมันเริ่มมีไอเทมเสริมแล้ว เดี๋ยวค่อย อันนั้นเดี๋ยวค่อย อ่ะ ดึงออกนะ และต่อมานะครับก็เป็น Taka Gatling ฟึบ แปลงร่าง แต่ว่าอ่าคำที่เขาออกมามันไม่ใช่ Taka Gatling อ่ะ ตอนคำสุดท้ายที่ได้ยินได้ยินเหมือนกันใช่ไหม ได้ยินคำว่า Hawk Gatling แสดงว่าเขาใช้คำว่า Hawk ได้ ภาษาอังกฤษคำว่า Hawk มีตัวอะไรบ้างนะ
H A W K Hawk แปลว่าเหยี่ยวครับ
เนี่ย ถามอะไรตอบได้หมดเลยอ่ะ ถามอะไรก็ตอบได้อ่ะ มายเขาเก่งมาก ภาษาอังกฤษนี่เขาคล่องมากเลยนะ คล่องปรือเลย อ่ะ เราก็มาปั่นอีกรอบ อ่า นี่เลยครับ Taka Gatling นี่แต่จริงแล้วมันมีปืนด้วยนะ ปืน Taka Gatling ด้วย อ่า แต่ว่าอาวุธต่างๆนานายังไม่ซื้อเนื่องจากว่ายังไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ที่ไหนของบ้านนั่นเองนะฮะ ตู้เต็มแล้วนะตอนนี้เออลืมบอกไป ตู้เก็บของเล่นของพวกเราอะเต็มแล้ว ทำไงดี เดี๋ยวต้องหาตู้ใหม่แล้ว เอาตู้แบบเดิมสักตู้หนึ่งน่าจะแบบว่าแบบไหวอยู่ไหวอยู่ อ่ะ ดึงออกก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว ดี เอส Best Match Full Bottle นะครับ Gorilla Diamond และ Taka Gatling นะครับสอง Best Match เลยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนนะครับ จะได้รับความบันเทิงระหว่างการรีวิว และความรู้เสริมๆแทรกๆกันไป มีวันนี้มีอะไรบ้างนะ
มีวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องความแตกต่างของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต และคำศัพท์ทั่วไป คือคำว่า hawk ที่แปลว่าเหยี่ยวครับ
ใช่ วันนี้นะครับเราได้รับความรู้สองอย่างนะครับ ก็คือความแตกต่างของคำว่าสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต และอันที่สองนะครับก็คือคำศัพท์ทั่วไปนะครับ วันนี้ขอนำเสนอคำว่า hawk อ่า H A W K hawk แปลว่าเหยี่ยวนั่นเองสำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบใจก็อย่าลืมอะไรนะครับ นักวิทยาศาสตร์ตัวน้อย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับพวกเราสองคนด้วยนะครับ
โอเค ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับอ่าตุ๊กตาผู้รอบรู้ของเรานะครับ น้องสมายของเรานั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้พวกเราสองคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พวกเราสองคนนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้มา best match ในครั้งหน้าในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย